นี่คือหลักสูตรสอนสร้างสื่อการสอน e-learning ที่ดีที่สุด และคุ้มค่ามากที่สุดเท่าที่เคยมีมา หลักสูตรที่ออกแบบมาสำหรับทั้งคุณครู อาจารย์ ติวเตอร์ วิทยากร และฝ่ายฝึกอบรม ที่จะทำให้การสร้างนวัตกรรมการเรียนรู้กลายเป็นเรื่องง่าย ในหลักสูตรนี้จะแนะนำการสร้างสื่อการสอนแบบโต้ตอบได้ มากกว่า 50 รูปแบบ ยกตัวอย่างเช่น วิดีโอโต้ตอบได้ ที่สามารถเพิ่มข้อความ รูปภาพ คำถาม แบบฝึกหัด ลงไปในวิดีโอได้ทันที อีบุ๊กอัจฉริยะที่ใส่เนื้อหามัลติมีเดียได้หลากหลายประเภท ทั้งภาพ เสียง และวิดีโอ ทัวร์เสมือนจริงแบบ 360 องศา สร้างประสบการณ์เสมือนจริงได้อย่างง่ายดาย การไลฟ์สด การผลิตวิดีโอสื่อการสอน และการตัดต่อวิดีโอ การสร้างเกมเพื่อการเรียนรู้ทำได้โดยไม่ต้องเขียนโปรแกรม การสร้างเว็บไซต์เพื่อการเรียนรู้ ฉบับสมบูรณ์ ด้วย WordPress และที่พิเศษสุดคือการสร้างสื่อแบบ AR ภาพ 3 มิติ ทำเสร็จได้ใน 10 นาที ทั้งหมดนำไปใช้ได้ทั้งบนเว็บไซต์ รองรับทั้งคอมพิวเตอร์ แท็บเล็ต และสมาร์ทโฟน สมัครครั้งเดียว 890 บาทตลอดชีพ ไม่ต้องต่ออายุรายปี เรียนซ้ำกี่ครั้งก็ได้ มีสอนสดผ่านโปรแกรม Zoom เพิ่มเติมเนื้อหาใหม่ๆ ทุกสัปดาห์ ปัจจุบันมีกว่า 100 บทเรียน มีผู้สมัครเรียนแล้วมากกว่า 1,000 คน โดยอาจารย์พีรพัฒน์ นันนารารัตน์แชมป์ e-learning ประเทศไทย จากการแข่งขัน Thailand Digi Challenge อาจารย์พิเศษ และที่ปรึกษาผู้ทรงคุณวุฒิด้านนวัตกรรมการศึกษาให้กับหน่วยงานทั้งภาครัฐ และเอกชน สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เพจ Factsheets หรือ www.factsheet.in.th/e-learning